ก็สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นสาระความรู้เรื่องพระเครื่องนะครับ ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่าอยากจะให้ทำความรู้เรื่องพระเครื่องนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผม ก็วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับก็จะมาให้ความรู้เรื่องพระเครื่องนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับในหัวข้อเรื่องเหรียญราคาหลักแสนนะครับผม วันนี้ก็จะได้หยิบยกขึ้นมาให้ดูนะครับผมตัวอย่างนะครับ ว่าจะมี กี่รุ่นนะครับผมที่ผม นำมาเป็น ให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆส่วนเหรียญที่เห็นอยู่ทางหน้าจอนะครับก็เป็นเหรียญย่อยนะครับผมก็จะอยู่ที่หลักสิบอยู่นะครับ ถ้าท่านมีเหรียญรุ่นแบบนี้อยู่นะครับผมก็จะอยู่ที่หลักสิบอยู่นะครับสำหรับเรื่องราคาเช่าหานะครับผมส่วนรุ่นที่มีราคาหลักแสนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้ยกตัวอย่างมาให้ชมสองรุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม สลับหน้าจอนะครับไปทางเหรียญสองรุ่นนะครับผมที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับผมถ้าหากว่าท่านมีอยู่นะครับถ้าท่านไม่รู้นะครับผมว่าเป็นเหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับผมท่านก็จะได้รู้ในคลิปนี้นะครับ ชมเลยครับ ครับก็ได้สลับหน้าจอมาทางเหรียญหลวงพ่อคูณสองรุ่นนะครับผมที่มี มูลค่าหลักแสนแล้วนะครับผม แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมนำมาให้ชมแบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมใส่กรอบไว้นะครับผมแล้วก็ คล้องไว้ในสร้อยนะครับผมแล้วก็สะสมไว้ในตลับ สะสมพระเครื่องนะครับผมก็มีหลายเกจิหลายแบบนะครับมีทั้งพระเหรียญพระเนื้อชินพระ เนื้อผงนะครับผมซึ่งอยู่ในตลับนี้นะครับผมแต่ทุกท่านไม่ต้องไปดูรุ่นอื่นเหรียญอื่นนะครับดูแค่สองรุ่นสองเหรียญด้านบนพอนะครับซึ่งเหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผมก็ราคาเช่าหาอยู่ที่ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับผม แต่ถ้าสภาพใหม่ๆเลยนะครับอาจจะถึงล้านได้นะครับผม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ตามความเข้าใจของผมนะครับผมว่ามีเนื้อเดียวนะครับผมแต่ถ้าท่านใดเห็นต่างนะครับผมว่ามีหลายเนื้อกว่านี้นะครับผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับซึ่งผมเข้าใจว่ามีอยู่เนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงโลมดำนะครับมาดูเหรียญที่สองนะครับก็คือรุ่นสร้างบารมีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันสี่เนื้อนะครับผมก็คือเนื้อทองแดงนะครับผม ซึ่งราคาเจ้าหานะครับก็อยู่ที่ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็เนื้อนวโลหะนะครับราคาเจ้าหาก็อยู่ที่ หกแสน ถึง แปดแสน บาทนะครับผมแล้วก็เนื้อเงินนะครับก็อยู่ที่หนึ่งล้านถึงสองล้านบาทนะครับผมแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ ก็อยู่ที่ห้าล้านถึงสิบล้านเลยนะครับถ้าสภาพใหม่ๆนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมราคาเช่าหาที่ผมได้พูดมานะครับก็จะไม่คงที่นะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้เช่าและผู้ให้เช่าจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่เช่าหาด้วยนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับ